รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสอง Honda civic ไดเมนชั่น คันนี้เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม นะคะ ราคา ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะ เบาะเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ รถเก๋งราคาเบาๆ เอาไปใช้งานกันได้สบาย ขับทางใกล้ทางไกลก็ไปได้ จะไปเที่ยวจะไปสับส่งลูกๆหลานๆไปโรงเรียนก็ได้นะคะ หรือพาเด็กๆเที่ยว ก็นั่งกันไปได้อย่างสบายๆค่ะ และไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดด้วยนะคะ พอรถราคาเบาๆค่ะ เจ็ด ขออภัยค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆเลยใช่ไหมคะ ราคานี้พร้อมโอนค่ะ พิกัดดูรถอยู่หนองไผ่ค่ะทุกท่าน ขออภัยค่ะ บ้านไผ่นะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ สนใจโทรไปได้เลยค่ะทุกท่าน และก็มีรายละเอียดเบื้องต้นอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะอ่านรายละเอียดประกอบการตัดสินใจกันได้ ถ้าถูกใจให้โทรหาผู้ขายและนัดไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน รู้สึกว่าคลิปนี้แอดจะพูดผิดหลายช็อตด้วยกันก็ขออภัยด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ